สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อยู่กับผมอีกแล้ว DNA channel วันนี้ผมจะพาไปดูอะไร คือมันมีลูกค้า เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเอ้าเอ้าผมถืออยู่ คือมีลูกค้า ส่ง ส่งตัว เอาเปิดไฟแป๊บหนึ่ง ส่งตัว เจ้าบลูทูธ เจ้าบลูทูธตัว Harman อะ ตัว harman kardon อะ ผมยืมกล้องเพื่อนมาถ่าย กล้องน้องมาถ่าย ชัดแจ๋วเลย หน้าขาวบุ๊เลย เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ตรงไหนวะ ตรงนี้แหละ เปิดได้ตรงนี้แหละ ชัดดี ผมเอากล้องหน้าตั้ง นี่เป็นยังไงเลย ลูกค้าส่งมาบอกว่าเสียง ส่งมา โอ้ยมองหน้าไม่เห็นเลย ดูในกล่องเอาแล้วกัน ลูกค้าส่งมาบอกว่า เช็คเสียงให้หน่อย เสียงมันเป็นยังไงไม่รู้ เสียงมันแปลกๆอะไรเนี่ยเสียงมันแปลกๆ ดูแจ็คเขาเลยเป็นแบบนี้ อุ้ยมีหนูด้วย ตัว harman kardon ดูจากกล่องแล้ว เอ๊ะ กล่องใช่กล่องของเขาป่ะ กล่องเหมือนยานอวกาศเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู งั้นให้ดู คลิปจากคลิปที่แล้วเพื่อนๆจะเห็นผมว่าผมถ่ายมาเชลของแท้ใช่ไหม อันนั้นลูกค้าก็ส่งมาซ่อมเหมือนกัน ลูกค้าส่งมา ส่งมาเสียงไม่ ส่งมาอัพเสียงนั่นแหละ หาคัตเตอร์ก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ ลูกค้าส่งมาอัพเสียง <coughs> ได้ยินไหมสวัสดีครับเพื่อนๆ เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่แหละนี่เห็นไหม มันตัวมันคล้ายๆไอ้ ไอ้แมงกะพรุนอะ ตัวไหวตัวแมงกะพรุนอะของไอ้ harman kardon อะ นี่ Harman หรือ Harman ไม่รู้นะ harman kardon ว้าว มันมีรูตรงกลางด้วยครับเพื่อนๆดูดิเห็นไหม มันมีไส้ในด้วยนะ ตัดกัน ดู นี่ ว้าวสุดยอดเลย สุดยอดโลจิกเลยมีแจ็ค สามจุดห้า ด้วยนะครับตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเสียบไฟ เขาบอกว่า ตัวใหม่อ่ะมันน่าจะเป็นคำสั่งด้วยเสียงด้วยมั้ง มีคำสั่งเสียงด้วยมั้ง เปิดเครื่องปิดเครื่องอะไรเงี้ยเปิดเพลงให้ฟังหน่อยอย่างเงี้ย เอาเพลงนู้นเอาเพลงนี้บอกได้บอกมันได้เลย นี่น่าจะเป็นปุ่มวอลลุ่มเขา harman kardon ตัวนี้น่าจะเป็นตัว นี่ไง harman kardon เป็นตัวโหลแก้ว ตัวใส ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งส่วนดอกของเขา ดอกของเขาเป็น ดอกของเขาก็จะเป็นดอก กึ่งอ่ะกึ่งซับ กลางกึ่งซับนะ กลางกลางกึ่งกึ่งสลับสลับ วางบนหลังเพื่อได้ดูกัน นี่ว้าว โหลแก้วโถแก้ว คือ คือเจ้า harman kardon คือเจ้าแมงกะพรุนนี่เอง ส่วนนี้คืออะไรแกะขอแกะดูหน่อยนะครับ อ๋อ อุ้ย ดูดิ ดอกหลุดด้วย ส่งมาดอก เสียงแหลมหลุด เอ้ย เสียงไอ้นี่หลุด ทำไมมันหลุดอ่ะ ขนส่งหรือเปล่า ขนส่งทำหลุดหรือว่ามันหลุดเอง ดูดิ หลุดกองกันอยู่ หยุดหลุดมากองกันอยู่ข้างล่างตรงนี้ ดูดิ เห็นไหม นี่มันจะมันจะไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เขาจะตั้งคู่กันประมาณนี้ ซ้ายขวา ส่วนนี้ก็จะเป็นเสียงกลางแหลมของเขา แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นซับวูฟเฟอร์ของเขา แล้วก็จะมีอันนี้ตัวนึง เรียกว่าทรงแมงกระพุน ทรงแมงกระพุน ตัวน้อยจัด ส่วนลำโพงพวกนี้เสียงดีนะครับเพื่อน แต่ข้อเสียของเขาก็คือไม่สามารถพกพาเอาไปเปิดข้างนอกสถานที่ได้ เปิดได้แต่ในบ้าน ไอ้ตัวนี้ก็หลุดแล้ว ทำไมมันหลุดมาหมดอย่างเงี้ย ดูดิ กองอยู่ข้างล่างกันหมดเลย เขามี port ด้วยตรง ดูดิ มี port ตรงนี้ด้วย ปุ้ง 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 เขาให้เสียงที่ใส เป็นแบบไอ้นี่เลย เนี่ย คือแบบขึ้นชื่อของ harman kardon เลย เป็นลำโพง high-end ระดับแนวหน้า เหมือนกับพวก Marshall พวกอะไรเลย ส่วน Marshall ก็กำลังสั่งอะไร กำลังสั่งอะไรให้อยู่ รู้ว่าได้หรือเปล่า สั่งมาจากนอกนะ อะไรมันอะ ว่าถ้าลูกค้าจะเอาแบบอะไรเดิมๆของแท้ๆมันเลยอะ ต้องรอสั่งอะ สั่งนานอยู่ ถ้าเกิดจะเอาแบบ จะใส่แบบยัดอะไร DIY ไปก็ ก็ง่ายหน่อย จับไอ้อะไรแท้ออกแล้วก็จับอะไร DIY ตัวดีๆใส่เข้าไป เสียงนี่แจ๋ว แจ๋วกว่าเดิม โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มี เอ้ย เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะเปิดเสียงให้ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน กับไอเสียง Marshall ที่ซ่อมเสร็จแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.